ต่อไปเราจะไปฝึกอ่านในแบบฝึกบทที่ สิบสี่ กันนะครับนักเรียน พร้อมนะครับ อย่างคำนี้นะครับ ให้อ่านว่า จอ เออ เจอ รอ เออ เรอ อ เออ เออ สระเออนะครับ ต่อไปนะครับ สระเอือ คำนี้ให้อ่านว่า สอ เอือ เสือ ถอ เอือ เถือ จอ เอือ เจือ รอ เอือ เรือ บอ เอือ เบือ ต่อไปนะครับ เราจะไปฝึกผันวรรณยุกต์กันนะครับ โดยบอกว่าฝึกผันคำต่อไปนี้ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันครับ จอ เออ เจอ จอ เออ เจอ เจอ เอก เจอ จอ เออ เจอ เจอ โท เจอ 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 สอ เอือ เสือ สอ เอือ เสือ เสือ เอก เสือ สอ เอือ เสือ เสือ โท เสื้อ เสือ เสือ เสื้อ รอ เอือ เรือ รอ เอือ เรือ เรือ เอก เรือ รอ เอือ เรือ เรือ โท เรือ มอ เอือ เมือ มอ เอือ เมือ เมือ เอก เมื่อ มอ เอือ เมือ เมือ โท เมื่อ รอ เออ เรอ รอ เออ เรอ เรอเอกเร่อ รอ เออ เรอ เรอโท เรอ เรอ เร่อ เรอ ยอ แอ แย ยอ แอ แย แย เอก แย่ ยอ แอ แย แย โท แย้ แย แย่ แย้ ลอ เอา เลา ลอ เอา เลา เลา เอก เล่า ลอ เอา เลา เลา โท เล้า เลา เล่า เล้า ต่อไปนะครับ ให้ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ พร้อมนะครับ ลอ อะ ละ มอ เออ เมอ ละ เมอ จอ เออ เจอ สอ เอือ เสือ เจอ เสือ มอ อะ มะ ขอ เอือ เขือ มะ เขือ ลอ แอ แล แล เอก แล่ นอ เอือ เนือ เนือ โท เนื้อ แล่ เนื้อ รอ เอือ เรือ บอ ไอ ใบ เรือ ใบ มอ ไอ ไม ไม เอก ไม่ บอ เอือ เบือ เบือ เอก เบื่อ ไม่ เบื่อ ชอ เอือ เชือ เชือ เอก เชื่อ ถอ อือ ถือ เชื่อ ถือ มอ อือ มือ มือ โท มือ นอ อี นี นี โท นี้ มื้อ นี้ ชอ อี ชี ชี โท ชี้ มอ อือ มือ ชี้ มือ มอ เอือ เมือ เมือ เอก เมื่อ ชอ เอา เชา เชา โท เช้า เมื่อเช้า ชอ แอ แช แจ เอก แช่ นอ อำ นำ นำ โท น้ำ แช่น้ำ กอ แอ แก แก โท แก้ กอ เออ เกอ เกอ โท เก้อ แก้เก้อ อ เออ เออ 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 เออ อ ถอ อ ถอ ถอ เอก ถ่อ รอ เอือ เรือ ถ่อ เรือ นอ อา นา นา เอก แน่ ชอ เอือ เชือ เชือ เอก เชื่อ น่าเชื่อ อ เอือ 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 โท เอื้อ ฟอ เอือ เฟือ เฟือ โท เฟื้อ เอื้อเฟื้อ มอ เอือ เมือ เมือ เอก เมื่อ รอ ไอ ไร เมื่อไร ตอ ไอ ไต ไต เอก ไต่ ขอ เอา เขา ไต่ เขา ขอ เอา เขา เขา โท เข้า ถอ อำ ถำ ถำ โท ถ้ำ เข้าถ้ำ หอ อัว หัว ขอ เอา เขา เขา เอก เข่า หัวเข่า สอ ไอ ไส ไส เอก ใส่ สอ เอือ เสือ เสือ โท เสื้อ ใส่เสื้อ งอ เอือ เงือ เงือ โท เงื้อ มอ อือ มือ เงื้อ มือ มอ ไอ ไม ไม โท ไม้ ทอ เอา เทา เทา โท เท้า ไม้เท้า ทอเอาเทา เทาเอกเท่า นออีนี นีโทนี้ เท่านี้ สอเอือเสือ เสือโทเสื้อ สออีสี ฟออาฟา ฟาโทฟ้า เสื้อ สี ฟ้า คออาคา คาโทค้า ลออำลำ ยอไอใย ค้า ลำไย นอไอใน มอแอแม แมเอกแม่ นออำนำ นำโทน้ำ ในแม่น้ำ รอเอือเรือ สออำสำ พอเอาเภา เรือสำเภา อเอาเอา ตอแอแต่ แต่เอกแต่ จอไอใจ เอาแต่ใจ มอไอไม ไมเอกไม่ สออูสู สูโทสู้ ดออีดี ไม่สู้ดี มออีมี กอเอาเกา เกาโทเก้า หออหอ หอเอกห่อ มีเก้าห่อ พออพอ พอเอกพ่อ วออาวา วาเอกว่า ดออีดี พ่อว่าดี พออีพี พีเอกพี่ ทออทอ สอเอือเสือ เสือเอกเสื่อ พี่ทอเสื่อ พออพอ พอเอกพ่อ วออาวา วาเอกว่า พ่อว่า รออูรู รูโทรู้ ออะอะ รอไอไร กออเกาะ เกาะโทก็ มอไอไม ไมเอกไม่ สออูสู สูโทสู้ รออูรู รูโทรู้ วออิวิ ชออาชา พ่อว่า รู้ อะ ไร ก็ ไม่สู้ รู้ วิชา มอแอแม แมเอกแม่ วออาวา วาเอกว่า หอไอไห ไหโท ให้ รอเอาเรา ทออำทำ ดออีดี แม่ว่า ให้ เรา ทำดี ปออูปู ปูเอกปู่ ยอ อา ยา ยาเอกย่า กออเกาะ เกาะโทก็ วอ อาวา วาเอกว่า ปู่ย่าก็ว่า ถออาถา ถาโทท่า รอเอาเรา ทออำทำ ชอ อัว ชัว ชัวเอกชั่ว ถ้าเราทำชั่ว ขอเอาเขา กออเกาะ เกาะโทก็ มอไอไม ไมเอกไม่ ชอเอือเชือ เชือเอกเชื่อ ถออือถือ เขา ก็ไม่ เชื่อถือ ขอ เอา เขา อ เอา เอา สอ เอือ เสือ เสือ เอก เสื่อ หอ อ หอ หอ เอก ห่อ สอ เอือ เสือ เสือ โท เสื้อ หอ นอ อี หนี สอ เอือ เสือ ปอ ไอ ไป เขา เอา เสื่อ ห่อ เสื้อ หนี เสือ ไป ทอ เอา เทา เทา โท เท้า สอ อี สี ทอ เอา เทา มอ ไอ ไม ไม เอก ไม่ ทอ เอา เทา เทา เอก เท่า ทอ เอา เทา เทา โท เท้า สอ เอือ เสือ เท้า สี เทา ไม่ เท่า เท้า เสือ